ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการรับลูกที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค กันนะครับผม มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ สวัสดีครับน้อนๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการรับลูกที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค กันนะครับผม เราก็จะมาดูนะครับว่าค่าพลังการรับลูกนี้ใครจะติดอันดับ top ห้า ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค กันนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่า ห้า อันดับนี้จะมีใครกันบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ กูตัวนะครับ คูตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติเบลเยียม มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ skill boost การตอบสนองมีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ คูตัวก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เลยนะครับ ก็คูตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ติดอันดับที่ ห้า ที่มีการรับลูกที่ดีที่สุดไปนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ตกเป็นของเดียโก้คอสตานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติโปรตุเกส ค่าพลังการรับลูกพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วน skill boost การรับลูกมีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ คอสตาก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับ โอ้ คอสตาก็ติดอันดับด้วยนะครับผม ถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ตัวนี้นะครับ ไปครับ เราไปดูอันดับที่สาม อันดับที่สาม มีสองตัวนะครับผม ก็อันดับที่สาม ตัวที่หนึ่ง ตกเป็นของ เกปป้านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติสเปน มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด skill boost การรับลูกมีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ เกปป้าก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ ไปครับ เราไปดูอันดับที่สาม ตัวที่สอง ตกเป็นของ นอยเออร์นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด skill boost การรับลูกมีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ นอยเออร์ก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ ไปครับ เราไปดูอันดับที่สอง อันดับที่สอง มีสองตัวเลยนะครับผม เริ่มกันที่อันดับที่สอง ตัวที่หนึ่ง ตกเป็นของ วิกเตอร์ไบยานะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติโปรตุเกส มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด skill boost การตอบสนอง มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ วิกเตอร์ก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เลยนะครับผม ไปครับเราไปดูอันดับที่สอง ตัวที่สองกันนะครับ ตกเป็นของคูตัวนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติเบลเยียม มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ส่วน skill boost การตอบสนอง มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ คูตัวก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ คูตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวนี้ ก็เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่ว่าน่าใช้นะครับผม ไปครับ เรามาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งตกเป็นของเมจอง น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ skill boost การรับลูก มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เมชอง ก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ ยังไงครับผม ก็ตอนนี้เมชองค่าพลังการรับลูกก็ถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งในตำแหน่ง จี เค เลยนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปการจัดอันดับนักเตะที่มีค่าพลังการรับลูกที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม